สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบจังพากินนะคะ วันนี้เราจะมาชวนทำเมนูแกงเทโพนะคะ แกงเทโพหมูสามชั้นนะคะ มาดูส่วนผสมของแกงเทโพมีอะไรบ้าง ก็จะมีผักบุ้งไทยนะคะ หมูสามชั้นนะคะ มีน้ำมะขามเปียกนะคะ พริกชี้ฟ้านะคะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ลูกมะกรูดนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ พริกแกงนะคะ มีกะทินะคะ น้ำปลานะคะ เอ่อ ชอบทานเป็นคนชอบทานโหระพานะคะ ก็เลยว่าจะใส่โหระพาเข้าไปด้วย มีใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแกงเทโพกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ล้างทำความสะอาดผักบุ้งไทยนะคะ ให้เสร็จเรียบร้อย ล้างเสร็จแล้วก็เลือกเฉพาะ เอ่อ ยอดยอดอ่อนๆนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ วันนี้อยากทานแกงเทโพมากเลยค่ะ ก็เลย โอ้ ในตู้เย็นมี มีครบทุกอย่างเลย เราจะมาพาชวนเพื่อนๆทำแกงเทโพนะคะ จากนั้นก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ หั่นเป็นท่อนๆแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ทำจนหมดนะคะ หั่นจนหมดนะคะ หลังจากที่เราหั่นผักบุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาหั่นหมูสามชั้นกันเลยนะคะ หมูสามชั้นนี้ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ พอดีคำค่ะ ไม่ต้องเล็กเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาต้มมาค่ะ หมูมันจะหดนะคะ เดี๋ยวหั่นหมูกันเลยนะคะ หั่นเรื่อยๆไปจนหมดนะคะ เนี่ยค่ะ หั่นหมูสามชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นมะกรูดนะคะ วันนี้เราจะใช้มะกรูดลูกหนึ่งนะคะ ผ่าตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็เอาเม็ดข้างในออกนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาต้มไปเม็ดมันจะเข้าไปในในน้ำแกงเทโพ แล้วก็จะทำให้เราทานไม่อร่อย จะเกิดความขมนะคะ ผ่าแล้วก็เอาเม็ดออกให้หมดนะคะ เราใช้ลูกเดียวพอนะคะ เพราะว่าเราทำพอทานนะคะ ไม่ได้ทำในปริมาณที่มาก ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาซอยพริกแดงนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ตกแต่งแกงเทโพนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามมีสีสันเนาะ เนี่ยค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะฉีกใบมะกรูดนะคะ ไว้ใส่ในแกงเทโพเพื่อให้เกิดความหอม เนี่ยค่ะ ก็ฉีกเป็นอย่างนี้นะคะ เอาก้านข้างในออก นี่ค่ะ เตรียมส่วนผสมของการทำเทโพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นหมู เอ่อ ฉีกใบมะกรูดนะคะ ซอยพริกนะคะ ผ่าลูกมะนาว ลูกมะกรูดแล้วนะคะ แล้วก็หั่นผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนผสมของเราที่เตรียมไว้ก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ อยากจะแจ้งเพื่อนๆก่อนนะคะว่าถ้ายิ่งถ้าใครมีกะทิสดใช้กะทิสดจะมีรสชาติกว่านะคะ แต่ว่าเราไม่มีกะทิสดเราก็เลยใช้กะทิกล่องแทนนะคะ ใช้แทนกันได้ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปต้มแกงเทโพกันเลยนะคะ เออแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ ว่าจะใช้กระทะหรือว่าใช้หม้อต้มก็ได้ค่ะ แต่ว่าเจี๊ยบจังวันนี้สะดวกใช้กระทะก็เลยใช้กระทะนะคะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ ถ้าเป็นกะทิสดมันจะมีทั้งหัวกะทิและก็หางกะทิ แต่นี้มันเป็นกะทิกล่องนะคะ เราจะเทกะทินะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เทลงไปนะคะ เทลงไปแล้วก็เคี่ยวกะทิให้เกิดให้แตกมันนะคะ เคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใช้ไฟแรงนะคะ คนไปเรื่อยๆให้กะทิแตกมันนะคะ เนี่ยค่ะ กะทิเริ่มเดือดแล้ว กะทิแตกมันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่พริกแกงเผ็ดนะคะ เราจะใส่ประมาณสองช้อนนะคะ แล้วก็คนพริกแกงให้เข้ากันกับกะทินะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนค่ะ นะคะ พริกแกงกับกะทินะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะ เกิดเกิดกะทิแตกมันแล้วนะคะ แตกมันแล้ว จากนั้นเรามาใส่หมูนะคะ หมูสามชั้นที่เราหั่นลงไปค่ะ ใส่ผัดนะคะ ผัดให้หมูสุกนะคะ จากนั้นเราก็มาปรุงรสเลยกันนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ สองช้อนนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บช้อนหนึ่งนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ สองช้อน เคี่ยวให้เข้ากันก่อนนะคะ ถ้าน้ำแห้งสามารถเติมหางกะทิหรือว่า ใส่น้ำปลาลงไปได้เลยค่ะ เออน้ำแห้งจะขอเติมน้ำเปล่าหน่อยนะคะ บางทีถ้าเป็นกระใช้กะทิสดมันก็จะมีหางกะทิเติมเติมได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ จะมีเติมน้ำเข้าไปนะคะ ถ้าต้องการที่จะให้ ความ มันของกะทิก็เติมลงไปได้อีกค่ะ นี่นะคะ ปรุงส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ใครจะเพิ่มรสชาติไหนก็ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ เออของเทโพมันก็จะออกมีความความหวานความเปรี้ยวนิดนึง ออกเค็มนิดนึงเนาะแกงเทโพ ใครจะเติมผงปรุงรสหรือผงนัวอะไรเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้ทำทานเองนะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ พอเราชิมน้ำที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค น้ำโอเค ชอบรสชาติไหนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ ตั้งกระทะให้เดือดสุดๆนะคะ ใช้ไฟแรงนะคะ ใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ จากนั้นแล้วก็คนผักบุ้งให้ความร้อนสุกทั่วกันนะคะ ผักบุ้งจะได้ไม่เกิดความดำนะคะ ใช้ไฟร้อนนะคะ ไฟแรงมากเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ นี้ต้มผักบุ้งไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคนที่ชอบทานผักบุ้งที่แบบ เออให้มันทานง่ายๆหน่อยก็ต้มต้มต้มไปนานๆนะคะ สำหรับคนที่ชอบทานแบบสดๆอย่างเงี้ย เออ เราก็ต้มพอประมาณสุกพอประมาณนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่ผงของมะกรูดลงไปค่ะ พริกซอยนะคะใส่ใบมะกรูดลงไป แล้วก็ชอบเป็นคนชอบทานโหระพา ก็จะเพิ่มโหระพาลงไปหน่อยนะคะ นะคะ รสชาติใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกันเลยนะคะนี่ค่ะ แกงเทโพหมูสามชั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ วิธีทำง่ายๆค่ะไปทานกันเลยนะคะ
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งในช่องนี้ด้วย